Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง penonepen Channel อีกนะคะ วันนี้เพนนำเสนอประโยชน์ของอินทผลัมนะคะ อินทผลัมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งในช่องท้องนะคะ ที่สำคัญยังช่วยให้อิ่มท้องได้นานด้วยค่ะ เหมาะกับการที่คนที่จะลดความอ้วนนะคะ ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เป็นผลไม้ที่มีพลังงานสูง ช่วยลดอาการอ่อนเพลียด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังลดอาการของโรควิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญต่อร่างกายมากมายเลยค่ะ และยังช่วยลดเสมหะภายในลำคอด้วยค่ะ อินทผลัมก็มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลจากธรรมชาติสูงมากเลยค่ะ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารที่ดีต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ อินทผลัมแปรรูปอะไรได้หลายแบบหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะเป็นอินทผลัมอบแห้ง น้ำอินทผลัมนะคะ หรือจะเป็นอินทผลัมเชื่อม อินทผลัมลอยแก้ว อินทผลัมแห้ง อินทผลัมกวนนะคะ แปรรูปได้อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ แต่วันนี้เพนนำเสนอ อินทผลัมสดนะคะ ทานแบบสดๆเลยค่ะ วิธีทานอินทผลัมก็มีอยู่สองแบบนะคะ ถ้าเราทานแบบนี้ค่ะ ก็จะมีรสชาติฝาดนะคะ แต่ถ้าเกิดเรานำอินทผลัมมาทางขวางนะคะ มาทานทางขวางค่ะ กัดทางขวางนะคะทุกคน ก็จะมีรสชาติหวานขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ทานแบบนี้นะคะ ทานทางขวางนะคะทุกคน รสชาติหวานจริงด้วยค่ะ รสชาติดีมากเลยค่ะ หวานกรอบมากๆเลยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อินทผลัมสดกรอบหวานมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง penonepen Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's